อันนี้คือต้นแคนตัสนะครับ ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไร ปลูกไว้นะครับ สวยมาก มันกลายพันธุ์ไม่รู้ หาข้อมูลไม่เจอครับในไทย เห็นแต่ในฝรั่งเขาว่าอะไรไม่รู้ อ่านไม่ออกนะครับ เนี่ย มันก็จะโค้งหงิกงอไปนะครับ แล้วก็ ตรงดอกๆมันเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูนะครับ สวยครับ ต้นนี้ ต่างประเทศเขาขายน่าจะ หลายตังค์อยู่นะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ปลูกไว้ตั้งแต่น้อยๆนะครับ เอามาเลี้ยงไว้ แคนตัส ส่วนนี้ คนละต้นกันครับ ไม่รู้ต้นอะไร เป็นแคนตัสอีกสายพันธุ์หนึ่งหรือเปล่า หรือเป็นกระบองเพชร นี่ผมไม่แน่ใจอะ ราคาน่าจะหลักหมื่นหลักแสนครับ ต้นนี้ มันต้นใหญ่มาก การปลูกก็แค่เอากิ่งมันนะไปปักชำเหมือนกับทุกต้นครับ ผมปลูก แต่ที่อื่นน่าจะวิชาการมาก อาจจะตัดแล้วก็ไป ทำอย่างง้นอย่างนี้ แต่ผมตัดออกแล้วก็ไปปักชำมันก็เกิดนะครับ มันขึ้นอยู่กับดวงด้วยหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับดินนะครับ สวย โค้งไปโค้งมา มีหนามด้วยนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ เป็นหนามเล็กๆนะครับ สีชมพูสวยงาม ส่วนมากก็จะปลูก ไม้มงคลนะครับ ไว้ที่บ้านเยอะนะครับ นี่ผมยังหาข้อมูลไม่ได้ว่ามันคือ แคนตัสสายพันธุ์อะไร นี่ก็ฝนเพิ่งตกไปนะครับ เย็นชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว ดูความสวยของมันครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ต้นนี้ นี่สีชมพูตรงปลายดอก อันนี้เห็นข้อมูลเขาบอกว่าชอบขึ้นในทะเลทรายอะไรไม่รู้นะครับ